สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตาม รับชมผมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2 Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ มีรองเท้า เจ้าเสือพูม่านะครับ เอามาอัปเดตเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Puma Ultra นะครับรองเท้าสายพันธุ์สปีดของค่ายเจ้าเสือ Puma นะครับ ก่อนหน้านี้รีวิวไปใน generation ที่ 1.1 แล้วก็ 1.3 นะครับ ก็รีวิวเรียบร้อยไปแล้วนะครับ จนมาถึงตัวนี้นะครับเป็น generation ใหม่นะครับ Puma Ultra 1.4 FG/AG นะครับ เป็นรองเท้าสายสปีด gen ใหม่ตัวใหม่ล่าสุดของค่าย Puma นะครับ อ่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองตอนนี้นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอรีวิวกันไปอีกยาวๆนานๆนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Puma Ultra 1.4 FG AG นะครับ ก็เป็นรองเท้า สายสปีดของเจ้าเสือ Puma แบบเต็มตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าสายสปีด ที่บอกได้เลยว่าณเวลานี้น่าจะเป็นรองเท้าที่เบาที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยขายมาเลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆเคยมีเบากว่านี้แต่ด้วยตัวรองเท้าแล้วก็เอาไปใช้งานมันมีความรู้สึกว่ามันบางเกินไป แต่ตัวนี้มันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบาแล้วใช้งานได้จริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ จากที่เคยชั่งมาตัว 1.3 จะอยู่ที่ 170 กว่าๆนะครับ 170 กว่าๆจำไม่ได้ละไม่เท่า 170 เท่าไหร่นี้จำไม่ได้ละ แต่รู้ว่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 170 กว่าๆนี่แหละครับ น้ำหนักของมันนะ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าสายสปีดที่เบามากๆนะครับ กับเจ้าตัวรองเท้า Puma Ultra นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น Puma Ultra 1.4 นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อครู่นี้นะครับ ผมเคยรีวิวมาแล้วตั้งแต่ generation แรกนะครับ Puma Ultra 1.1 นะครับ แล้วก็ข้ามมารีวิวเป็น 1.3 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น 1.4 นะครับ ส่วน Puma Ultra 1.2 ไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะว่ามันมีความ คล้าย แล้วก็มีความเหมือนกับตัว Puma Ultra 1.1 นะครับ มีข้อแตกต่างกันนิดเดียวบริเวณส้นเท้าแค่นั้นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไร อันนี้ผมพูดถึงตัว Puma Ultra 1.1 กับ 1.2 นะ อันนี้ย้อนเท้าความไปนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Puma Ultra 1.4 ตัวนี้นะครับ ยังคงใช้เทคโนโลยี แล้วก็วัสดุเหมือนกับตัว Puma Ultra 1.3 เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ มีข้อแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวข้อแตกต่างที่ผมพูดถึงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนและมี เป็นส่วนไหนของตัวรองเท้ากันบ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ตัว upper ตัวรองเท้ากันก่อนนะครับว่า เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มีอะไรอยู่ตรงไหน บ่งบอกถึงอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัว upper นะครับ สีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้จะเป็นลักษณะของสี two tone นะครับ ลักษณะเป็นลักษณะสีชมพูอมม่วงนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่าชมม่วงอมชมพูก็ได้นะครับ บริเวณ upper นะครับ บริเวณกลางเท้า ข้างเท้าด้านนอกด้านในนะครับ เป็นลักษณะของสีชมพูอมม่วงนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าเท้าจะเป็นลักษณะสีม่วงนะครับ แล้วก็มีลายเส้นเป็นสีเหลืองทองนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับอันนี้เป็นลักษณะของบริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับ ส่วนบริเวณด้านส้นเท้าจะเป็นลักษณะของสีม่วงเข้มนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วัสดุผ้าด้านบนนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นผ้าสีดำนะครับ บริเวณขอบ รองเท้าก็เป็นสีดำด้วยเช่นกันนะครับ พื้นเป็นพื้นสีม่วงกับสีดำบริเวณด้านส้นเท้านะครับ อันนี้ก็เป็นสีหลักๆของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ เป็นสีที่สวยอีกหนึ่งสีนะครับ ก็เป็นสีออก ม่วงๆชมพูชมพูนิดๆนะครับ ใครที่ชอบรองเท้าที่สีหวานๆสีสดๆเวลาเล่นกับ พื้นหญ้าสีเขียวสวยๆนะ ก็น่าจะจับจองไว้อีกหนึ่งคู่นะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะของสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนเทคโนโลยีหลักๆที่นำมาใช้ในการทำตัวรองเท้านะครับ ก็ยังคงเป็น 3 เทคโนโลยีนี้ตัวเดิมนะครับ ก็มี Matrix Evo Technology นะครับ แล้วก็ Grip Control Pro แล้วก็ Speed Crest นะครับ ก็จะเขียนชื่อเทคโนโลยีไว้อยู่บริเวณด้านส้นเท้าข้างเท้าด้านในนะครับนี่ เขียนไว้ติดเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ คราวนี้เรามาดูเทคโนโลยีในส่วนต่างๆที่ผมพูดมานะครับ เทคโนโลยีแรกที่เรียกว่า Matrix Evo Technology นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีบริเวณพื้นผิวสัมผัสบริเวณด้านหน้าเท้านะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะที่เป็นผ้านะครับ ซึ่งถ้าเราเอามือล้วงเข้าไปในด้านในนะครับ มันจะมีฟองน้ำ นะครับ นี่ผมเอามือล้วงเข้าไปนะตรงเนี้ยเนี่ย บริเวณด้านในซับด้านในมันจะมี ผ้ากำมะหยี่เสริมฟองน้ำด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้เวลาเราสวมใส่บริเวณด้านหน้าเท้า มันจะเกิดความรู้สึกว่ามันกระชับและมันมีความนุ่มใส่แล้วสบายเท้ามากขึ้น มากกว่าตัว 1.1 กับ 1.2 นะครับ อันนี้มันจะมีความนุ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวด้านหน้าเท้านะครับ มันจะเป็นผ้าซึ่งมันเป็นลายผ้าที่เราเห็นได้ชัดจริงๆนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งตัว Puma Ultra 1.3 บริเวณส่วนด้านหน้าเท้าตรงนี้จะเป็นลายขีดนะครับ เป็นลายเส้น เป็นลายเส้นนะครับ ลองไปดูคลิปวิดีโอที่ผมรีวิวตัว 1.3 ก่อนก็ได้นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าด้านหน้าเท้าส่วนตรงนี้มันจะเป็นลายเส้นนะครับ เป็นลายเส้น แต่ตัวนี้จะถูกเปลี่ยนให้เป็นลักษณะของพื้นผิวที่เป็นลักษณะของผ้าเลยนะครับ แล้วก็มีลายเส้น เป็นขีดเล็กๆนะครับ เหมือนกับ เป็นคลื่นเป็นลมอะไรประมาณนี้นะ เป็นลายเส้นสีเหลืองนะครับ สีเหลือง แล้วก็มีพูม่า สีเหลืองนะครับ สัญลักษณ์เจ้าเสือติดอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีแรกนะครับ Matrix Evo Technology นะครับ ส่วนเทคโนโลยีที่2นะครับ จะเอามาทำตัว upper บริเวณด้านข้างเท้าด้านใน แล้วก็ข้างเท้าด้านนอก บริเวณส้นรองเท้าทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือตรงนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Speed Case นะครับ นี่เขียนติดอยู่ตรงนี้ Speed Case นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเทคโนโลยี Speed Case ตัวนี้มันมีชื่อเต็มๆว่า Microfiber Speed Case นะครับ นี่ มันเป็นวัสดุ หนังสังเคราะห์ไมโครไฟเบอร์แบบโปร่งแสงนะครับ มันเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ถ้าเรามองดูแบบนี้เราจะเห็นได้ชัดนะครับ ว่ามันเป็นหนังสังเคราะห์แบบโปร่งแสง ดูจากด้านนอกมันก็จะเห็นมือผมไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรามองจากทางด้านในตัวรองเท้า มันจะเห็นได้ชัดนะครับนี่ มันจะเป็นวัสดุโปร่งแสงนะครับ ซึ่งนี่ทั้งสองข้าง เหมือนกันเลยนะครับนี่ นี่ นี่นะครับมันจะเป็นวัสดุโปร่งแสงมันจะเป็นลักษณะของหนังสังเคราะห์นะครับมันไม่ใช่หนังผ้านะครับดูดีๆนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์บริเวณตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นผ้านะครับด้านบนตรงนี้เป็นผ้าส่วนข้างเท้าด้านนอกด้านในจะเป็น หนังสังเคราะห์นะครับเป็นลักษณะของโปร่งแสงนะครับ บริเวณด้านส้นเท้านะครับแบบนี้เลย อันนี้คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Speed Case นะครับซึ่งเจ้าตัว Speed Case ตัวนี้ด้านในมันจะเป็นโครงสร้างที่เป็นผ้ากำมะหยี่ นะครับเป็นผ้ากำมะหยี่ที่เราเห็นนะครับ ที่เป็นผ้ากำมะหยี่ตรงเนี้ยเนี่ยลายโครงสร้างตรงนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ นี่ผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ ซึ่ง มันจะช่วยให้ตัวรองเท้ามีน้ำหนักที่เบาแล้วก็แข็งแรงนะครับซึ่งเจ้าตัว Puma 1.1 กับ 1.2 มันจะเป็นวัสดุผ้า Evonit ทั้งหมดเลยแต่ตัวนี้ก็ ใช้ตัวไมโครไฟเบอร์ที่เป็นวัสดุโปร่งแสงมาทำตัว upper ด้านข้างนะครับ ส่วนเทคโนโลยีสุดท้ายนะครับก็คือ Grip Control Pro นะครับมันจะเป็นลักษณะของแผ่นฟิล์ม บางๆที่เคลือบไว้บริเวณตัว upper ทั้งหมดเลยถ้าเรามองนะครับมันจะเป็นส่วนที่เป็นแผ่นฟิล์ม ขอบตรงแผ่นฟิล์มตรงนี้นะครับนี่ ที่เป็นขอบ พวกนี้ครับเป็นแผ่นฟิล์มเคลือบตัว upper ส่วนนี้ ส่วนด้านหน้าเท้า ส่วนตรงนี้ ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อช่วย เพื่อกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไปในตัวรองเท้านะครับแล้วก็ ช่วยในเรื่องการ control ลูกบอลนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีสุดท้ายนะครับที่เรียกว่า Grip Control Pro นะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีหลักๆเลยที่ใช้ในการทำตัว Upper ของรองเท้ารุ่นนี้ตัว Puma Ultra 1.4 นะครับ ส่วนด้านบนนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุผ้าที่มีชื่อเรียกว่า Evonit นะครับเป็นผ้ายืด ของ Puma นะครับเป็นผ้าที่ใช้ในการทำตัวรองเท้า Puma นะครับผ้า Evonit นะครับสีดำรวมถึงบริเวณด้านขอบด้วยนะครับนี่ ขอบรองเท้าพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นวัสดุผ้า นะครับนี่ แล้วก็มากับเชือก รองเท้านะครับสีดำนะครับแล้วก็มีลายจุดเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองนะครับมองในกล้องอาจจะเป็นลายจุดสีขาวนะครับแต่ ลายจุดจริงๆมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีรูรอยเชือกมีรูเข้าแล้วก็มีรูออกอยู่จำนวนทั้งหมด5คู่นะครับ1 2 3 4 5นะครับมี5คู่นะครับเชือกเป็นเชือกเส้นแบนเชือกเส้นเล็กนะครับนี่เชือกเส้นแบนแล้วก็เชือกเส้นเล็ก นะครับอันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับด้านส้นเท้าก็มีรอยเย็บของตัวรองเท้าอยู่หนึ่งที่นะครับ ข้างเท้าด้านนอกมีคำว่า Ultra นะครับชื่อรุ่นรองเท้ารุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ คราวนี้เรามาดู insole ด้านในนะครับ insole ด้านใน insole ด้านในก็จะเป็นแผ่นรองรองเท้าเป็นแผ่น Evo Foam นะครับ นี่เป็นแผ่น Evo Foam แบบนี้นะครับ สีขาว ส่วน ด้านบนก็เป็นผ้านะครับ เป็นแผ่นผ้า ด้านล่างจะเขียนว่า Nano Grip Control Pro นะครับ ก็คือเทคโนโลยีที่ไม่ให้เจ้าแผ่นรองรองเท้ามันลื่นไหลนั่นเองนะครับ นี่ อันนี้แผ่นรองรองเท้านะครับ ส่วน insole ด้านในก็จะเป็นการเย็บพื้นนะครับ ถึงด้านในทั้งหมดเลยนะครับ ด้านส้นเท้านะครับ แล้วก็ insole บริเวณส้นรองเท้าด้านในก็จะเป็นผ้าเสริมฟองน้ำ ขอบนะครับ เสริมฟองน้ำที่ขอบนะครับ มีเสริมแผ่นกันกระแทกด้านในด้วยนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์นี้เลยนะครับ เป็นไซส์ที่ผมจะสวมใส่ นะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวในการสวมใส่อีกหนึ่งรีวิวนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ลวดลายตัวรองเท้านะครับนี่ ชัดๆเลยนะครับ ให้เห็นแบบทุกส่วนทุกอนูเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูชุดพื้นกันบ้างนะครับ ชุดพื้นตัวนี้ยังคงเป็นชุดพื้นแบบ เดิมนะครับ เหมือนกับตัว Puma Ultra 1.1 1.2 แล้วก็ 1.3 เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือชุดพื้นแบบ Pre-back นะครับ Pre-back ชุดพื้น Pre-back ซึ่งเจ้าชุดพื้น Pre-back ตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีน้ำหนักเบาแล้วก็ ดีดตัว เข้ารูปเข้าทรงรองเท้าได้ดีเห็นไหมเนี่ยงอรองเท้าก็ดีดกลับได้ค่อนข้างที่จะดี แล้ว ที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างคือมันมี ความรู้สึกว่าเวลาเราใส่แล้วมันจะช่วยรองรับ น้ำหนักของตัวเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เจ้าชุดพื้นของ Pre-back ตัวนี้นะ สีของเจ้าพื้นนะครับ ก็เป็นลักษณะของสี two-tone นะครับ ด้านบนจะเป็นสีม่วงนะครับ ด้านส้นเท้าจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งถ้ามองดูมันเหมือนกับเป็นดำเงาใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันเป็นสีดำด้านนะครับ แต่มันมีความเงาเวลาเราโดนแสงนะครับ ซึ่งสีของบริเวณด้านส้นเท้าสวยมากๆนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ส่วนปลายปุ่มนะครับ 4 ปุ่มด้านส้นเท้าจะเป็นปลายปุ่มสีดำนะครับ ส่วน 7 ปุ่มด้านหน้า ปลายปุ่มจะเป็นปุ่มใสนะครับ เป็นปุ่มใสนะครับ เป็นปุ่มแบบ หัวลูกศรนะครับ พุ่งไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ 4 ปุ่ม ส้นเท้าจะเป็นปุ่มใบมีดนะครับสามเหลี่ยมนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า FG AG นะครับ ก็คือเล่นได้ทั้งสนามหญ้าจริงแล้วก็สนามหญ้าเทียมนะครับ ตรงปลายจะมีสัญลักษณ์พูม่าสีเหลืองติดอยู่นะครับ แล้วก็พื้นของตัวรองเท้าก็จะมีปุ่มเล็กๆนะครับ อยู่ซ่อนอยู่นะครับ แฝงอยู่ด้วยนะครับนี่ อีกหนึ่งเทคโนโลยีของตัว Adidas ขออภัย ตัว Puma Ultra นะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีแกนกลางที่เรียกว่า เทคโนโลยีตัว X นะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าเทคโนโลยีตัว X ตัวนี้มันจะช่วย ในการบิดตัวของตัวรองเท้านะครับ รับแรงบิดเห็นไหมมันจะบิดไปตามสรีระของเรานะครับนี่ ซึ่งมันออกแบบมาได้โอเคมากๆนะครับ บอกได้เลยว่าใครที่เป็นรองเท้าสายสปีดแล้วก็ชอบรองเท้าเบาๆนะ ผมบอกว่าตัวนี้คือรองเท้าที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเจ้าพื้นนะครับ เป็นการอัดกาว ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีการเย็บนะ ไม่มีงานเย็บนะครับ ไม่ใช่งานเย็บนะเป็นการอัดกาวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สวยงามน้ำหนักเบามากๆนะครับ พูดถึงน้ำหนักเรามาชั่งน้ำหนักให้ดูกันเลยก็แล้วกัน นะครับ น้ำหนักหน่วยเป็นกรัมนะครับ ขอเลือกเอาข้างขวาข้างซ้ายก็แล้วกันนะ เพราะว่าไม่มีแผ่นรองใดๆ มีแผ่นรองรองเท้าอยู่ด้านในแล้วนะครับ ก็ น้ำหนักชั่งเลยก็แล้วกันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 175.9 กรัมนะครับ ตีรวมๆก็ 176 กรัมก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าสายสปีดที่น้ำหนัก บอกได้เลยว่าโคตรเบาจริงๆนะครับ โคตรเบาแล้วใส่เวลาเราใส่ มันรู้สึกว่า มันกระชับเท้าจริงๆ อันนี้ confirm เพราะว่าใส่มาแล้ว ใส่มาตั้งแต่ Puma 1.3 นะครับ ตัว 1.4 ก็ใส่มาแล้ว มันเบาจริงๆนะครับ ใครที่ไม่เชื่อเอาไปลองดูนะครับ วันนี้เอามารีวิวอัปเดตข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ทั้งหมด ทุกส่วน กันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่อีก 1 รีวิวนะครับ เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันดูก็แล้วกัน ท้ายคลิปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รีวิวที่สวมใส่เอาไว้ให้แปะการ์ดไว้ให้บริเวณมุมจอขวาด้านบนนะครับ หรือว่าจะกดเข้าไปดูท้ายคลิปก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า มีรองเท้าคู่ไหนมารีวิว ก็ขอฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ รอติดตามกันดู ด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ